กาแฟมา110มา150สลัดผักมา160มาอีก10มาตัว combo เท่าไหร่คูณ7มาครับผม มาโอ้ยเป็น3,010แล้วผมโอ้โห โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมจะอยู่ในเกม Diner Delights นะครับผมพบผมสจันเดฟเช่นเคยนะครับผม มาลุยยิมค่าย PG นะครับผมวันนี้ มาผมจะเริ่มเล่นที่หมุนละ20แล้วนะผมไป เปิดเทอร์โบไปด้วยครับผมเพื่อความรวดเร็ว มาผมแก้วแฟนมาก่อน20มาอีก30โอ้ยสลัดผักครับผม32มาอีก จะคูณเท่าไหร่ตัวคูณคูณ7มาครับผมแล้วก็ตัวเด้งมาเลย602ครับผม มาเราก็ตัวเด้งมาแล้วก็ขยับหมุนขึ้นครับผมหมุนละ40มาผม20มาอีก60ตัวคูณครับผมคูณ13มาเราก็ตัวเด้งมาเลย ไปครับผม1,040ครับผมโอ้โห มาอีกแก้วแฟมา40เบอร์เกอร์มาอีก80มาอีก40สลัดมาอีก60ตัวคูณมาผมคูณ4มา น้องตัวเด้งมาเท่าไหร่880ครับผม โอ้โหสุดครับผม combo นี้มาแล้วตัวเด้งมาแล้วขยับหมุนขึ้น60มาผม90สลัดแซนด์วิชมาอีก90หัวใจมาอีก6มาเบอร์เกอร์มาอีก126มาอีก12มาอีก90มาตัวคูณเท่าไหร่คูณ4มาครับผมมันก็ตัวเด้งมาเลยมา โอ้ย1,656เลยครับผม combo นี้ มาขยับหมุนขึ้นไปหมุนได้80มาอีก40มาอีก40โอ้ยเบอร์เกอร์กับสเต็กครับผม500มาอีก80ตัวคูณมาคูณ4มา680คูณ4มาครับผมเป็น2,720ครับผมโอ้โหไป อยู่ที่หมุนได้80แซนด์วิชมา120สลัดผักมา120เบอร์เกอร์มา160มาอีก8กาแฟมาอีก80ตัวคูณมาคูณ5มาครับผม มาโห2,480ครับผม combo นี้ ไปขยับหมุนไป100มากาแฟมา100มาอีก10มาอีก10ครับผม เบอร์เกอร์มาอีก200หรือตัวคูณมาคูณ6มาครับผม410คูณ6มา เป็น2,460ครับผมโอ้โห combo นี้มาเดือดครับผม มาต่อเนื่อง150 100มาอีก10มา เป็นคูณเท่าไหร่ครับผมคูณ8มาครับผม270คูณ8มา2,160ไปครับผมยังอยู่ที่หมุนได้100 กาแฟมา110มา150สลัดผักมา160มาอีก10มาตัว combo เท่าไหร่คูณ7มาครับผม มาโอ้ยจะ3,010แล้วผมโอ้โห เน้นๆครับผม Diner Delights ครับผม มา50มาแซนด์วิชมา150น้ำมา100โทดำมาอีก10เบอร์เกอร์มาอีก200มา กาแฟมาอีก100คูณ4มาครับผม620คูณ4เป็น2,480ครับผม โอ้โหไปต่อครับ มาน้ำอีก100เบอร์เกอร์มา200ต่อคูณเท่าไหร่คูณ7ครับผมโอ้โห300คูณ7มา2,100ครับผม โอเคผมขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมตอนนี้จะรวมอยู่ที่ 20,378นะครับผมโอ้โห เกมนี้นะผม Diner Delights ผมแจกดีจริงๆครับผมทุกคน อย่าลืมเล่นครับผมของค่าย PG นะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่เยอะนะครับผมเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ